คำถามที่หนึ่งนะครับ อะไรที่เด็กๆคุณนัตตี้คิดว่าเท่ แล้วพอโตมาก็มารู้สึกว่าอันนั้นน่ะไม่เท่แล้ว
พนักงานกวาดพื้นอะพี่ที่เขาทำความสะอาดเช็ดกระจกสูงๆอะ
เช็ดเช็ดกระจกเหรอหรือว่าอะไร อ๋
อ๋
เอ
อไอ้
อ
อตอนเด็กๆอะเราอยู่ออฟฟิศแม่ใช่ไหม
เออ เออ ครับ
แล้วเราแบบไปเห็นพี่เขาพี่เขาทำอะไรอะอะไร
เออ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 
ฮะ
อย่างเงี้ยมันดูแบบโหเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
แต่พอมาวันที่เราเป็นนักข่าวเรารู้สึกว่าอาชีพนี้ควรเป็นอาชีพที่ต้องได้เงินเยอะมากๆ
เออเพราะมัน
แต่ปรากฏ
เออ
อันตรายใช่ไหม
ว่าได้เงินน้อยมากเพราะอันตรายมากอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ
ความเสี่ยงที่เขาต้องรับใช่ไหม
เลยรู้สึกว่า ความเสี่ยงที่เขาต้องได้รับปุ๊บเดียว
ร่วงเลยนะเออ
ร่วงเลยนะพี่
ดาราหรือนักร้องที่เคยตกหลุมรักตอนเด็กๆครับ คนนี้ฉัน
พี่บอยปกรณ์
พี่บอยปกรณ์
บอยปะคุณบอย
ใช่
เออครับผม
พี่บอยปกรณ์
ปกรณ์โอเค
จากแบบผลงาน
ใช่ชอบความเกรียนของเขาอะชอบความธรรมชาติอะ
เออ <laughs>
คือชอบคนที่แบบเป็นความเป็นธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ย
เออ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  อ่า
อ่าจำได้
เออ
เออเออ
ไหมครับว่าเริ่มรู้จักเขาจากผลงานละครเรื่องอะไร
วายุภักษ์มนตา
โอ
โอ้โห
้ ยตัวจริง
จำได้ขนาดนั้น
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องโปรดครับ
เออ
นัดชอบเรื่องนาคีค่ะ
นาคี
นาคีที่เป็นภาพยนตร์
ใช่
อ่า
นาคี
ก็คือคุณยา
นาคี
สองอะแหละ
ย่าป่ะ
นาคีสองพี่ยายากับพี่ณเดชน์
ฮะ อ่า อ่า
อ๋อ นาคีทำไมถึงชอบเรื่องนี้ฮะ
เออ
นัดเคยไปต่างจังหวัดกับคุณ
สนุก
อืม
แม่ค่ะแล้วก็
อืม
ครับ
ไปอยู่ในพื้นที่ของคนที่เขามีความเชื่อเรื่องนี้จริงๆหนูไป
อืม
อา
ถามว่าแบบอันนี้เขาไหว้อะไรกันนู่นนี่นั่นอะไร
อืมอืม
ครับ
กันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าความเชื่ออันเนี้ยมันแน่นมากแล้วเขา
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าบางคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องงมงายนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายและเป็นความเชื่อที่ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านจริงๆมันจะมีความอบอุ่นมากๆในความ
อ่
อา
เชื่อนี้อะไรเงี้ยค่ะ
าอ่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 า
อา
ตามในท้องที่ที่แบบหลายๆคนเขาอยู่กันอะไรเงี้ยก็
อา
อืมอืม
จะมีความเชื่อแตกต่างกันไป
อา
อืม
และนัดก็ได้ไปมีโอกาสไปอยู่ในหมู่บ้านนั้นตรงนั้นไปกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเขาดูแบบมันเหมือนเหมือนมีอะไรลึกลับน่าค้นหาอะไรเงี้ยหนูก็เลย
อืม ครับ
อืม
อาๆ ๆ
ชอบแล้วก็เลยเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพญานาคแล้วก็ไม่เคยเห็นคนที่ทำหนังเกี่ยวกับพญานาคเลยจนกระทั่งมาเจอนาคีตั้งแต่เป็นละครแล้วก็มาต่อภาพยนตร์แล้วก็
อืม
อา
เป็นแบบที่เราอ่านมาตั้งแต่เด็กจริงๆด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ
อ๋อ
ใช่
เคมัน relate ได้
ก็คือเขาอิงมา
ใช่
โอเค
เขาอิงมาเออ
ใช่ ใช่
อาอะไรที่คุณนัตตี้อยากเก่งกว่านี้ครับ
ครับ อืม
อยากพูดให้เก่งกว่านี้ เราเป็นตรงเนี้ยได้เพราะว่าทุกๆคนที่ชื่นชมเราแล้วก็เพราะเราผลักดันตัวเองด้วย แต่ว่าก็อยากทำให้ดีกว่านี้
มันมีจุดตรงไหนที่แบบถ้าฉันทำอันนี้ได้ในแง่ของการพูดมันจะใช่มากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยการพูดของหนูมันต้องเปลี่ยนอะไรได้บ้างอะ
อืม
อ๋อ
อ๋อคือหมายว่า
อืม
โอเค
สิ่งที่เรานำเสนอออกไป
ใช่สิ่งที่เรานำเสนอไปมันต้องเปลี่ยนอะไรได้บ้างหรือมันต้องช่วยคนได้บ้างหรือมันต้องมีสะกิดใครสักคนหนึ่งได้บ้างที่เกี่ยวกับเรื่องที่หนูพูดอะไรก็เลย
ถ่ายทอดออกไป อืม อืมอืม
อา
อยากรู้ว่าถ้าเราพูดเก่งขึ้นเรามีความรู้มากขึ้นเราตั้งใจมากขึ้นหรือเราแบบอ่านรอบด้านมากขึ้นหรือพัฒนาตัวเองมีชั่วโมงการบินเยอะขึ้นอะไรเงี้
ครับ
อืม
ครับ
ยค่ะก็จะทำให้เราอ่ะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้น
อา
อืม
สามารถช่วยเหลือคนได้เยอะขึ้นเออ
อีกท่านหนึ่งที่เคยตอบคำถามแบบนี้เดียวกันว่าอยากพูดเก่งกว่านี้คือใครรู้ไหมครับ
อืม
ค่ะ
สสกายจากก้าวไกลครับ
ครับ
โอ้พี่กายต้องหยุดก่อนนะ <laughs> พี่กายฮัล
ใช่
นี่บอกต้องหยุดก่อนนะ
โหล ฮัลโหลถ้ายังไม่พูดเก่ง
โอ้ยพี่
คำถามสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
รู้สึกอย่างไรกับการทำรัฐประหารครับ
ตอนนั้นนัดอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วก็นัดทำการแสดงล้อเลียนรัฐประหารเป็นแบบพลเอกประยุทธ์ตั้งโพเดียมอย่างนี้
ครับ อืม
เออ
เราจะทำตามสัญญาอย่างนี้เลยแล้ว
อะฮะ
อืม
ให้รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม
จนกระทั่งเริ่มเห็นพ่อแม่ได้รับความเดือดร้อนเราเรียนมกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แล้ว
อืม ครับ
อืม
แล้วพ่อแม่เองเขาก็ทำงานเอกชนทำงานรัฐวิสาหกิจเขาอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบมากแต่เขาต้องให้พี่สาวหนูด้วยหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจไม่ดีเราไม่เคยต้องแบบหูมานั่งถกกันว่าราคาน้ำมันมันเยอะมากเลยลูกหรือต้องนั่งรถเมล์ไหม
อืม ครับ อืม
ต้องวางแผนกันแล้ว
อืม
อ่าต้องวางแผนยังไงไหมอะไรเงี้ยจนเริ่มรู้สึกว่าเออมันมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าครอบครัวเราไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
เอออืมๆๆๆ
ครับ
อืมๆๆ
จนมารู้ว่าอ๋อเพราะว่ามันเป็นเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของของการบริหาร
อืม
อืม
เรื่องของอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเพื่อนๆเราอ่ะมีการกระตือรือร้นแบบ impact ตื่นตื่นตัว
ตื่นตัวเหรอครับอืม
อืม
เริ่มแบบบ่นเรื่องลุงคนนี้มากขึ้นลุงคนนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมๆ
อาๆ ๆ ๆ
เราก็เริ่มสงสัยว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มไป
อืม
อา
ศึกษาดูอ๋อมันเป็นการที่เขาทำโดยที่ไม่ได้ถามความเห็นของเราทั้งๆที่เราเป็นใหญ่ในประเทศนี้
อืม
ครับ
อืม
ทั้งๆที่เขาบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยนู่นนี่
อืม
อืม
นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาควรจะฟังความเห็นจากเราแล้วเขามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ก็มาอยู่ก็มาตั้งโต๊ะอยู่ก็มาเป็นเสื้อเขียวนั่งเรียงกันอะไรเงี้ยแล้วคุณไม่ได้ถามเราเลยว่าประชาชนเห็นชอบไหม
อืม อืม ครับ
อืม
แล้วคุณไม่ได้ถามเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันได้อะไรกลับมาแล้วเนี่ยแปดปีเก้าปีมันก็ตอบแล้วค่ะว่ามันได้อะไรกลับมา
อืม
อืม